เรามาซื้ออะไรกันเนี่ย
ครับผมก็มีกาแฟอ่า
กาแฟ
แล้วก็อันนี้ไส้กรอก
ไส้กรอก
ครับผม
รู้ไหมเจ้ารู้ไหมว่าถ้าพี่นัทลงมาเต่างอยอ่ะทุกทีที่พี่นัทต้องกินคืออะไรรู้ไหม
คืออะไร
สลายห่อเกี๊ยวกุ้ง
อ๋อ เพิ่งรู้
เพิ่งรู้ชอบกินมาก
ใช่ไหม
เฮ้ยเขาลืมเราไหมเจ้าดูสินะมันอร่อยมาก
ไหนมันเป็นแบบไหน
อ่ะ อ่ะดูสิดูสินี่ มันคืออันนี้ นี่
อ๋อ
นี่ดี
อ่า
พี่นัทจะให้เจ้าชิม เอากินก่อน ผลไม้ เอาดูสิทำไม
คือตรงนี้เลยใช่ไหม
เออข้าทำไมข้าพเจ้าถึงชอบ
ครับ
เป็นไง
อืม
เออ
อร่อยพี่
เออ นั่นแหละ มาถึงทีไรต้องซื้อ มาทีไรต้องซื้อฮะ
อร่อย อร่อย อร่อย
เข้าใจยัง
ครับ
ขาดไม่ได้คือสิ่งนี้ไปเขารอเราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
อ่า
เราก็มากินอันนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อย
ครับผม ไปร้านก๋วยเตี๋ยว
ไป เสร็จแล้วเราจะไปไหนกันต่อ
ไปร้านก๋วยเตี๋ยว
ไปร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> โอเคคลิปนี้แค่อ่ะมา FC
เอ้ยด้วยซื้อหมดเลยเหรอ มันก็เยอะไปว่ามาแบบนี้
ใช่
ร้าน
แต่วันนี้มันร้อนมันไม่ร้อน
เอาหินลงในถังกินกองนะพี่
เย็นได้ชอบโอ้กินกันหมดแล้ว เออ คลิปไม่เดินจริง ๆ เอ้ยอะ
เอาไหมเอาไส้กรอกไหมเอาไหน
งั้นน้องก็เอาวางข้างล่างไป
นี่ไง นี่ไงป้านัทซื้อมาฝากอยู่เนี่ย
ไม่พ่อเดี๋ยวมันกินหมดพ่อพ่อกินเบิด
เอาบอสไทยกรอกอ่ะ
อ๋อ
มันจะเหลือจะเหลือ
อันนี้เหลือสองคนนะเขากินกันหมดแล้ว
มาก็ไม่ให้พ่อก็ได้มา
บอตีนไก่เพื่อก็บอกให้เพื่อก็บอกให้จักอย่างเพื่อจะกินอยู่นี่เออ
บ้า
จะบอเอาอย่างสักอย่างเลยบอ
ไป
ฮะ
เอาอะไรพี่พี่จะเอาอะไร
เอาช้อนไหนพ่อค้าช้อนสั้นหมด
เอาหนูให้นะ
หมดเอาช้อนสั้นหน่อยสิหาบ่เจอ
อันนี้ก็ได้
อะไรจะอะไร
อ่า แต่พี่นกกินกาแฟรอ
ตอนเนี้ยพ่อค้าก็ได้ขอขึ้นช่องมาหมดเลยเด้
ขอชื่อช่องไปหมดแล้วกด
ใช่แล้ว
อ่า
ติดตามไหม อันนี้ก็
กด
อันนี้
ของผมเพิ่นจะกดแล้ว
เออ
อ่ะอันนี้ก็รีวิวร้านเนาะกินฟรีเนาะ FC เนาะ
เออ อ่าอะไรนะ
อะไรนะ
เอออะไร สำหรับชื่อ
ไม่ค่อยได้ยินเลย
ชื่อช่องนะที่เพิ่นขอไปนะคะพี่นัทบอกว่ารีวิวนะคะ
ฮะ รีวิวร้านเด้อเนาะ
แล้วก็รีวิวร้านนะคะ
ไม่ไม่ต้องจ่ายตังค์ต้อง
สาวตัวถึงวันทัวร์นะคะมาวันนี้ก็นะคะรีวิวร้านให้ด้วยนะคะการันตีว่าความอร่อยแซ่บ
แซ่บ
นะคะ
แซ่บปะ
แล้วก็อ่ะถูกน้อยเนาะ
แซ่บถูกแต่พริกมันจะใส่ลูกกระตาฟุ้ง
เหลือ
อืม
อืมงั้นลูก
นี่ แล้วพี่นัทก็ได้ของโปรดพี่นัทมาด้วย FC
อะไรก่อนมากันนี่ค่ะ
นะ
แม่อืม
เออดีแล้ว
แซ่บ
พี่แอมไม่ชอบด้วยเนาะ
อืมแซ่บ
มักแนวแนวนี่เอาบ่มักซ้ำ
บ่มากป่ะ
บ่
จะเป็นได้ไม่แย่งกันกิน
ไม่ได้ไม่แย่งกันเอาชอบกินอะอะไรนะ
อืม อืมคืออะไร
ชีส
คลิป
ลูกชิ้นอ่ะ
อ๋อลูกคลิป
อ่าแบบชีส
พี่นกคลิปหนูเดินมาเนี่ย เดินมากี่นาทีแล้ว ช่วยกันทำงาน
อ่า มาแล้วมาแล้ว
โอ้สามนาที
นะคะ
โอเค
ไม่ใช่ค่ะพี่
อืม
อันนี้โฟโฟแอนฟินโฟแอนฟิน
อืม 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 มีการติดตามกันด้วยนะ ได้ได้เรื่องแล้วแอลนี่
อ่าไม่ได้นะคะเราต้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวภาพเอาให้คุยกันอะไรดีอะไรนี้เสียงไอ้พวกนั้นมีแกงในตลาดไม่ดี
อืม
ไม่มี
อืม
มันมีหลายแกงเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่นะ
ออพิมพ์ออ Channel เข้าไปเลย
อืม
อ๋อคุณห้าออยเหรอใช่ไหมพี่
อืม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเขากระได
แซ่บเด้อต้นแซ่บ
อเอลเนาะแต่ก่อนมันเป็นชื่ออเอลจ้ะแล้วนี่ก็เหมือนเป็นแกงเขาเลย
อืม
อืม เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน ว่าไปที่ไหนกันเนี่ยฟิวเราซื้อกระเบื้อง เราเจอร้านกระเบื้องแล้ว เติมพลังก่อน
เสร็จแล้วเออก็ไม่เห็นโอชาแนลนั่นบดีอ่ะ
อ่า
อืมมีชาแนล
อืม
พี่
แต่อยากประข้ามไม่ว่าเต่างอยนะแต่คนเยอะเนาะ
มันบอกว่าไม่มีการเชื่อมต่อ ประมาณนั้นละนี่นะคะมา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 
อย่าลืม อ่า พี่เพชรไทยอุดรนำเลย
ไทยอุดรด้วยเด้อ
ปัญหาอะไรพี่โอ้
อืม
แม่จ้า
อืมโอเค
โมเมนจ้าโมเมนอันเดี๋ยวเดี๋ยวชาแนล
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวชาแนล
อืม
แต่
โอ้ ให้พี่เป็นผู้ขายของก่อน
เดี๋ยวดูดีๆก่อน
อืม พี่น้องขายคลิปแรกอีกคลิปแล้วใครใคร
เราเราได้สองคลิปแล้วคลิปที่สามนี่กำลังไปนี่
ต้องดูในนี้ก็ได้ก็มีการถ่ายอยู่ใช่ไง
อืม
ตอนนี้นะคะก็
พี่นกยังขึ้นเลย
ลูกค้าเริ่มมาแล้วเนาะ
อืม
มาที่ร้านนะคะแล้วก็
อ๋อนี่เขากำลังจะ
ตอนนี้เราก็กำลังอ่า
อืม
อ่ากดให้เพื่อนนะคะกดติดตามช่องเราด้วยนะตอนนี้นะคะ
อืม อืม มีบังคับและขู่เข็น
บริการกันไปเนาะนะคะ
นะมีบังคับและขู่เข็นฮะพอ
พี่นัท
เดี๋ยวเนี่ย
แบบไม่ใช่ดูแย่เลยพี่
ของพี่นกก่อน
อืมเดี๋ยวแยกหาที่อื่นก่อนเด้อ
เนี่ยของพี่นก
เพื่อสมัครเพื่อสมัครใจนี่แหละแต่ว่าเพื่อน
ว่าสุภาพ
เออก็ติดตามแล้ว
กดติดตามไม่เป็นประมาณนี้ เราต้องช่วยกันนะคะช่องเลยเนาะนะคะ
กูตาเพื่อนมาลูกโอ้มาเลยจ้ามาเลยผมมาน้อยบอก
เดี๋ยวต้องเข้าดีเดย์ก่อนไหม
อะไรแฟมิลี่แกงบะ
หรือไม่ใช่
อืม
อืม
เดี๋ยวหาไม่เจอของพี่ดำ
อันนี้คือการลองท้อง เดี๋ยวเราก็กลับไปกินบ้านอีกรอบ
Family
อืมทางดำชาแนล
Family แก๊งมีนี่มันขึ้นอยู่
เอาให้หมดทุกคนที่อยู่ในบ้านเรา
แต่มันจะหายากนิดนึง
อืม
ตอนนี้นะคะเนาะมีกี่ช่องเนาะมาด้วยกันนะคะ ถึงนี่มาแล้วก็ฝากให้นะครับ
นอกจากเจอแล้วเราเราไปกด ไปไปกดไลค์ปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นเองเลย
ฝากทุกช่องเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทยอุดรนะคะ
เออโดนกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเด้อค่ะ FC เนาะนะคะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเด้อนะคะ
อุดรเดอร์นะคะ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้เด้อเดี๋ยวเรา on tour ไปไหนต่อ เดี๋ยวเราดูกันต่อไป พี่นกลอยไหมกาแฟอะพี่นกลอยไหมจ้า
อร่อย
ลอย พี่นกจะพาหนูซ้อนท้ายกลับไหม
อืม
ฮะ
สำหรับที่นี้นะคะก็นะคะ
คลิปนี้แค่นี้เอ้ยไปดิไปดิโอเคคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีค่ะ
พี่น้องจะเอาแอลมานั่งข้างหลังนะคะ